ง่วงจังเลยอ่ะอุ้ยแต่นั่นหลับน้ำลายเยิ้มเลยอ่ะขอถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่า
การบ้านท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเลยนะเราเนี่ยเอ้ยนั่งเก๊กหล่อดีกว่านะ
นี่นายรู้ไหมว่าฉันเรียนจนเข่างอกแล้วเนี่ยในโรงเดชฉันว่านายงอกมาตั้งนานแล้วนะ โอ้เพราะนายคนเดียวอ่ะฉันมาสายจนได้เลยเจ้าสล็อตนายจะมาโทษฉันคนเดียวได้ยังไงล่ะก็เมื่อวานนายฉี่ราดลงที่นอนที่นะไอ้ฉี่ราดเอ้ยนี่มันก็สายมากแล้วด้วยฉันว่าเรารีบเข้าไปเรียนกันดีกว่า
นี่เงียบๆกันหน่อยฝากบอกเพื่อนที่ไม่มาแล้วก็มาสายในวันนี้ด้วยว่าให้ทำรายงานส่งครูหนึ่งร้อยหน้ากระดาษไม่อย่างนั้นครูจะปรับตกวิชาปลูกถั่วงอกนะ
แต่ตายแล้วนายต้องเขียนรายงานหนึ่งร้อยหน้าเนี่ยเจ้าชีแตกไม่มีทางอ่ะทำไมจะต้องทำแบบนั้นด้วยเรา
นี่นายคนนั้นอ่ะนายก็มาสายเหมือนกันใช่ไหมใช่แล้วนายอ่ะฉันก็มาสายเหมือนกันฉันไม่อยากเขียนรายงานหนึ่งร้อยหน้าเรามาหนีออกจากที่นี่กันเถอะฉันมีประตูลับที่อาจารย์จะไม่รู้แน่นอนว่าเราออกไป
นี่อย่าบอกนะว่านายสนใจนะ
เพื่อรายงานหนึ่งร้อยหน้าไปกันเลย
ไอ้เจ้าเด็กเกเรเอ้ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้ เอาเลยค่ะวันนี้นะคะแป้งจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเที่ยวในโรงเรียนกันค่ะเราจะแอบหนีออกจากโรงเรียนนี้กันนะคะเอาล่ะเริ่มกันที่ท่อน้ำทิ้งอันแรกกันเลยฮึบอุ้ยดูสิข้างล่างเนี่ยมีอุนจิเต็มไปหมดเลยค่ะถ้าเราโดนแล้วก็อาจจะตัวเหม็นไปทั้งวันเลยก็ได้นะคะเนี่ย
ฉันจะบอกแม่นายว่านายโดดเรียน
แต่ถ้านายไม่บอกแล้วก็ฉันจะซื้ออาหารสล็อตให้นายนะ
งั้นก็โอเคเพื่อนรัก
โซนนี้เนี่ยเป็นโซนห้องน้ำนายต้องระวังน้ำพวกนี้ให้ดีๆนะวันก่อนนะสมพงษ์ทำส้วมตันน้ำเลยระเบิดออกมาเต็มไปหมดเลย
นายรู้จักสมพงษ์หรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้จักสิแต่ตอนนั้นน่ะทำส้วมตันได้ยังไงเนี่ยสงสัยก้อนใหญ่เบ้อเร่อแน่ๆเลยฮึบเอาเลยค่ะเราเจอน้ำกันแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเราต้องกระโดดอึบฮึบฮึบเรียบร้อยค่ะ save กันก่อนเลยหุยตรงนั้นมันห้องอะไรละเนี่ย
นี่คือแผนที่โลกนะนักเรียนเราอยู่กันที่จุดนี้และถ้าเราอยากจะไปอยู่ที่จุดนู้นเราก็ต้องใช้เครื่องบินไปโอเค อาจารย์ครับรีบๆปล่อยพวกเราไปเถอะผมหิวจะแย่อยู่แล้วครับ
นี่นายคิดว่ามันเป็นโรงเรียนหรือเป็นห้องทรมานกันแน่ละเนี่ย
ฉันคิดว่าวิชานี้ไม่น่าเรียนเอาซะเลยอะ
เรารีบไปกันเถอะนี่ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนาขนาดนี้ค่ะโหยนี่มันคุกหรือโรงเรียนกันละเนี่ยเอาละเรียบร้อยนะคะฮึบโอ้โหเกือบโดนจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปที่ยิมที่นั่นนะไม่มีอาจารย์ด้วยนะโอเคโอเค ฮึบโอ้โหยนี่ดูที่ยิมสิคะเกิดอะไรขึ้นกับยิมนี้กันล่ะเนี่ยลูกบาสแป้นลูกบาสแล้วก็ไม้เทนนิสนะคะบวมใหญ่เต็มไปหมดเลยค่ะแถมข้างล่างตรงนั้นเนี่ยยังมีน้ำอะไรเขียวๆอีกด้วย
ฉันว่าที่นี่คงไม่ได้ใช้งานนานละมั้งตะไคร่ขึ้นเชียวอะ
ตะไคร่บ้านนายเป็นน้ำหรือไงเราถ้าพวกเราอยากกลับบ้านแล้วก็เราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้โอ้โห มีลูกบาสแล้วก็ไม้เทนนิสเจ้าไม้เทนนิสนี้นะคะมีช่องใหญ่เบ้อเร่อเลยไม่รู้ว่าเราจะตกไปหรือเปล่าและแล้วเราก็ผ่านมาได้ค่ะไหนขอดูห้องต่อไปหน่อยสิ
อันตราย อันตราย มีเด็กกำลังหนีเรียน อันตราย อันตราย ส่งสัญญาณไปให้ครูใหญ่ด่วน อันตราย อันตราย
อย่าเสียงดังสิเจ้าตู้
ฉันว่าโรงเรียนนายไฮเทคไปหรือเปล่าเนี่ยเจ้าตู้นี่พูดได้ด้วย
ฮึบดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะจะเป็นห้องโถงยาวๆค่ะเฮ้ยนี่ยังมีกระจิตกระใจมานั่งเรียนอีกเหรอเนี่ยกระโดดข้ามไปแล้วหูย
จะบ้าหรือไงล่ะเนี่ยนายอยากจะตายใช่ไหมเล่าฉันขอโทษนะฉันแค่รู้สึกอยากจะเรียนผิดปกติ
save ไว้ก่อนนะคะเฮ้ย ดูผู้ชายคนนี้สิ
ช่วยด้วยฉันอยากจะออกไปจากที่นี่ฉันไม่ได้กินข้าวกลางวันมาสามเดือนแล้วนี่สินะที่เขาเรียกว่าการเรียนสุดโหดน่ะ
นี่นักเรียนที่อยู่ตรงนั้นน่ะกลับเข้าไปเรียนในห้องเดี๋ยวนี้ทำยังไงดีล่ะอาจารย์มาเจอพวกเราแล้ว
เราควรจะวิ่งไหมเพื่อนใช่ถ้าวิ่งตอนนี้เราน่าจะทันนะ
ฉันเคยได้ยินมาว่าในโรงเรียนเรามีล็อกเกอร์ลับอยู่นี่นะพวกนายลองหาดูสิล็อกเกอร์ลับเหรอแล้วล็อกเกอร์ลับมันอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวเราต้องลองหาดูนะคะเฮ้ยนี่ไงโอ้โหเจอแล้วค่ะนี่เหมือนมีคนขุดถ้ำไว้เลยนะคะเนี่ยเอาล่ะเราเจอทางออกกันแล้ววืบ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แลบวิทยาศาสตร์ของด็อกเตอร์ไอน์สไตน์เด็กทุกคนที่นี่จะต้องฉลาดเหมือนกับฉัน
ดูเหมือนอาจารย์ที่นี่จะคลั่งไปแล้วนะหลอดวิทยาศาสตร์ใหญ่เบ้อเร่อเลยนายต้องรีบข้ามมันไปนะ
และนายมั่นใจหรือว่าสารพวกนั้นเนี่ยมันจะไม่เป็นอันตรายต่อผิวฉันน่ะ
นี่ฉันว่านายเป็นสล็อตรักสวยรักงามมากเกินไปหรือเปล่าฮึบ ฮึบอือหือนี่นายรีบไปเถอะนี่เหยียบตรงนี้ตามฉันมาโอเคฮึบดูเหมือนว่าจะมีเซียนนะคะคอยพาเราไปเหยียบที่สมุดนี่แล้วก็เหยียบที่สีแดงนั่น ฮึบ
อืมฉันเหยียบที่หัวนายแทนแล้วกันนะ
ว้าโอ้โหเกือบไป โอ๊บเร็วเร็วเร็วดูเหมือนข้างล่างเนี่ยจะมีสารละลายลอยขึ้นมาแล้วนะนักวิทยาศาสตร์นั่นน่ะมันบ้าไปแล้ว ได้เลยเพื่อนดึบ ดึบ ดึบ
ฉันตายแล้ว
ฮึบโอเคเรียบร้อยค่ะต่อไปก็เป็น A ลบ B ลบ C ลบ D ถึง Z เลยนะเจ้าหนูถ้าเราแอบกระดึบไปตรงข้างๆเนี่ยคงไม่มีใครรู้หรอกมั้งกระดึบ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 โอ้โห
นี่อาจารย์ครับผมเอาแอปเปิลไว้บนหัวแบบนี้จะหล่อเหมือนคุณไหมครับเด็กที่นี่นะสติเฟื่องไปหมดแล้วนายอย่าอยู่ที่นี่นานเลยเดี๋ยวมันทำลายสมองนายนะ
โอเคฉันต้องรีบไปแล้ว
เจอเด็กนักเรียนที่กำลังจะหนีแล้ว เจอเด็กนักเรียนที่กำลังจะหนีแล้ว
ทำไมพวกเขาต้องคอยจับตามองเราด้วยเลยเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีกล้องวงจรปิดติดเต็มโรงเรียนไปหมดเลยค่ะ ฮึบโอ้ยต้องรีบไปแล้วโอ้โห
นั่นเสียงอะไรนะ
นี่คือห้องดนตรีนายอย่าเคลิบเคลิ้มไปกับเสียงเพลงพวกนี้นะ
นายเคยได้ยินตำนานเสียงเพลงแห่งความตายหรือเปล่าไม่เคยอ่ะมันเป็นยังไงหรอ คือว่ามันเป็นประมาณว่าว้า นี่นายกำลังจะทำให้ฉันหูระเบิดใช่ไหมล่ะเนี่ย <laughs> ใช่
จะบอกว่าเครื่องดนตรีในห้องนี้นะคะมีเยอะมากๆเลยค่ะตรงนี้เนี่ยเป็นโซนของเปียโนด้วยฮึบโอ้โห ดูเปียโนพวกนี้สิถ้าเราเหยียบสีขาวแล้วก็เราอาจจะติดหนึบอยู่ในนี้ก็ได้นะคะ เอาละผ่านเครื่องดนตรีไป จงกลับไปเรียนจงกลับไปเรียนจงกลับไปเรียน
พวกเรากลับไปที่เดิมไม่ได้แล้วฮึบต้องรีบไปจากตรงนี้ซะแล้วดูเหมือนว่าเครื่องดนตรีพวกนี้มันจะคอยกล่อมเราให้เรากลับไปเรียนนะ
ฮึบอืมดูเหมือนตรงนี้นะคะจะเป็นกีตาร์นั่นเองว้าวดูสิเรายืนอยู่บนกีตาร์ที่มีน้ำพิษอยู่ข้างล่างด้วยฮึบ ถ้าเราโดนเส้นสีขาวแล้วก็เราอาจจะขาพลิกก็ได้นะคะใกล้ถึงแล้วค่ะ ฮึบอืม เอาล่ะเราต้องเหยียบเส้น เหยียบไปให้ถึงที่สุด แล้วก็เฮ้ย นั่นมันคุณครูนี่ฉันบอกให้เด็กๆทุกคนกลับเข้าห้องเรียนเดี๋ยวก็จิ้มด้วยดินสอแล้วก็ไม้บรรทัดเลย
จิ้มด้วยดินสอแล้วก็ตีด้วยไม้บรรทัดเนี่ยนะ
นี่พวกนายอย่าเพิ่งอึ้งรีบวิ่งไปแล้วคุณครูกำลังจะจับได้แล้วฮึบโอ้ดูเหมือนว่าตัวนี้จะเป็น speedrun ค่ะฮึบดูเหมือนตรงนั้นจะมีกีตาร์ไฟฟ้านะคะวู้ โว้ยมาที่ห้องเรียนแล้วเหรอเนี่ยแต่ดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะจะไม่มีโต๊ะเรียนเลยแล้วก็ไม่มีนักเรียนด้วยค่ะเอาละทางสะดวกรีบไปกันเถอะมาเร็วเดี๋ยวฉันช่วยนายเองฮึบขอบใจมากนะ เฮ้ยหนีผ่านห้องดนตรีนรกมาได้แล้วค่ะตอนนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปเรื่อยๆนะคะเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงบ้านสักทีละเนี่ย
เฮ้ย เหม็นมากเลยอ่ะฉันไม่คิดว่าจะมีอะไรเหม็นกว่าตดฉันอีกแล้วนะ
ให้ตายเถอะนี่คือท่อบำบัดน้ำเสียนะคะและกลิ่นที่คลุ้งๆตรงนี้เนี่ยเป็นอันตรายต่อจมูกของสล็อตซะด้วย
อุ้ยขนจมูกร่วงแล้ว
พวกเราต้องรีบหนีไปค่ะโอ้ยดูสิเอฟเฟกต์ทำอลังการงานสร้างมากๆค่ะมีฟรุ้งฟริ้งออกมาด้วยและก็ปีนขึ้นไป ไม่ผิดแน่ที่นี่แหละคือที่ที่ยากที่สุดแป้งนี่เกลียดทางเลือกที่สุดเลยค่ะเอาล่ะอันแรกเราจะเลือกอันไหนดีขวาร้ายซ้ายดีอันกลางแล้วกันว้า อันสุดท้ายแล้วค่ะโอ้โหตายมาหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะปีนเข้าช่องอากาศอีกเช่นเคยเราเหมือนเป็นผีช่องแอร์เลยเนาะ
ฉันก็คิดว่างั้นเหมือนกันน่ะ
นี่ตรงนี้นะคะออกมาได้แล้วค่ะฟลึบนี่มันอะไรกันเนี่ยดินสอใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ
ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นนวัตกรรมใหม่หรือเปล่าอ่ะ
คงงั้นละมั้งเฮ้ยแต่กระโดดมาตั้งนานแล้วฉันเริ่มหิวน้ำแล้วอ่ะ
งั้นเรามากดโค้กกินกันหน่อยดีกว่า
โอ้โห เดี๋ยวโถน่าสงสารจริงๆเลยนะคะเนี่ยอยากกินโค้กแต่ดันทะลุกำแพงซะได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะดูที่ห้องเรียนเลขนี้สิโดนสึนามิถล่มหรือเปล่าทำไมน้ำท่วมแบบนี้ล่ะเนี่ยต้องรีบไปแล้วค่ะน้ำเริ่มขึ้นสูงแล้วด้วย
แงบแงบโอ้โห save ก่อน
เฮ้ยคุณครูเลขของเราอะสร้างกับดักไว้ด้วยนายต้องระวังนะมันมีเลขปลอมอยู่ในนั้นดูเหมือนว่าจะไม่หมูแล้วนะคะตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันทำให้เราตกลงไปได้ด้วยค่ะอันสุดท้ายแล้วฮึบโอ้ยและแล้วนะคะเราก็มาถึงจุด save แล้วค่ะต่อไปเนี่ยถึงไม้บรรทัดพิฆาตอีกแล้วน่าจะเป็นสีขาวเออ
ขาวซะที่ไหนเนี่ยมือหลุดเลย
รีบไปรีบไปคิดว่าน่าจะเป็นอันไม้นี่นะคะ ฮึบฮึบโอเคโห ฮึบอืมตอนนี้เรามาถึงห้องเรียนเลขกันแล้วค่ะ
เอาล่ะนักเรียนหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ก็เท่ากับเท่าไหร่นะสินายไปกวนคุณครูทำไมเล่าโอ้ยอย่าเสียงดังด้วยเร็วรีบไป มีคนเจาะระเบียงตรงนี้ไว้ค่ะเราต้องรีบเข้าไปในท่อแล้วโอ้ยหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยนะ เอาละเอ้ย
นี่นายหิวหรือเปล่าอ่ะที่นี่เนี่ยคือโรงอาหารไงหยิบทุกอย่างที่นายอยากกินได้เลย
พวกเราก็เลือกนะเขียวๆขนาดนี้ใครจะกินเล่าฉันว่าเรากลับบ้านไปกินขนมปังปิ้งดีกว่าหูยดูตานั่นดิกินอะไรก็ได้งั้นเหรอบ้าไปแล้ว ฮึบอืมมาถึงโรงอาหารแล้วค่ะเฮ้ย
มันอร่อยมากเลยนะเพื่อน
ขอโทษนะขานายมันไปไหนอ่ะ
ฉันลืมไว้ที่บ้านอ่ะฉันขอยืมขานายมาเดินก่อนได้เปล่า
ไม่ โอ้ยจะบ้าหรือไงในนี้มีปีศาจด้วยค่ะเจ้านั่นในขาหายไปหมดเลยแต่เฮ้ดูตรงนี้สิอาหารพวกนี้ยังดีอยู่ค่ะเราสามารถกินได้นี่นะโอ้โห นี่มันเป็นแค่ภาพลวงตาเหรอเนี่ยโอ้โหใจร้ายจังเลยคนสร้างเกมอ่ะไม่ให้พวกเรากินเลยหรือไง เอาล่ะเมื่อผ่านเบอร์เกอร์มาแล้วนะคะต่อไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางออกแล้วค่ะ
เจอแล้วค่ะคุณครูใหญ่ตอนนี้พวกมันอยู่ที่ทางออก
จะให้ฉันจับตัวมันไว้เลยไหมครับคุณครู
ทวงเวลาไว้ฉันจะรีบไปในหนึ่งนาที
รับทราบค่ะ
ตู้น้ำอย่างพวกแกเนี่ยจะมาทำอะไรฉันได้เล่าฉันต้องรีบไปแล้วดูเหมือนตรงนี้เนี่ยจะมีลาวาด้วยนะคะหูยนี่มันโรงเรียนนรกจริงๆด้วยนะเนี่ยแถมวิชาเรียนเนี่ยยังเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะมีแต่ของใหญ่โตเบ้อเร่อเท่อเต็มไปหมดเลย ฮึบโอ้ ดูเหมือนว่าเราจะออกมาได้แล้วค่ะเย้ข้างหน้าตรงนั้นเนี่ยเป็นบ้านแสนสุขของเรานี่นา bye bye โรงเรียนนรก
ถึงนายจะพูดอย่างนั้นก็เถอะแต่พรุ่งนี้นายก็ต้องมาเรียนที่นี่อยู่ดีนี่นา เอ อถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ฉันจะบอกให้แม่ฉันย้ายโรงเรียนแล้วกันโอ้ยไม่รู้แล้ว เอาละค่ะรีบมุ่งหน้าไปที่บ้านกันเลยแม่ครับผมอยากกินข้าวแล้วครับเนี่ยเย้ดินดีด้วยและแล้วนายก็กลับบ้านมาได้แล้ว
ฮึบอ่าสุดยอดไปเลยค่ะบ้านดีแสนสุขของเราดูสิมีต้นไม้ด้วยนะคะน่ารักสุดๆเลยเข้าไปดูข้างในบ้านกันดีกว่า
เฮ้ย นี่แม่ทำพายพวกเรากินด้วยนี่นา อืมฝีมือแม่นี่ฉันอร่อยจริงๆเลยที่นายจะไม่เหลือให้ฉันสักนิดเลยหรอไงอะก็ฉันหิวนี่นะนายไปหาอย่างอื่นกินแล้วกันกินต้นไม้หน้าบ้านไปเลวร้าย
ส่วนข้างบนบ้านของเราเนี่ยนะคะก็เป็นทีวีอันเบอร์เรอร์เลยค่ะเปิดทีวีดูดีกว่า
นี่คือต้นมะพร้าวนะครับสวัสดีครับผมคือต้นมะพร้าวรายการทีวีอย่างนี้ก็มีแล้วเนี่ยฉันว่าเรารีบ bye bye ท่านผู้ชมดีกว่านะ
เป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่แป้งด้วยนะคะอยากให้เล่น Roblox map ไหนเนี่ยก็ช่วยบอกมันมานิดนึงเนาะเดี๋ยวพี่แป้งจะลองเล่นดูนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
พรุ่งนี้นายก็ต้องไปเรียนไอฉีแตก
ไม่